KBS2 คอนเฟิร์ม คิมซอนโฮถอนตัวออกจากรายการวาไรตี้ 2 days 1 night หลังจากคิมซอนโฮออกมายอมรับว่าเขาคือนักแสดงอักษรย่อเคที่เกลี้ยกล่อมให้อดีตแฟนทำแท้งเมื่อเช้าวันที่ 20 ตุลาคม ล่าสุดทีมงานฝ่ายผลิตของรายการ 2 days 1 night ได้ออกมายืนยันว่านักแสดงคิมซอนโฮได้ถอนตัวออกจากรายการนี้ไปแล้ว ในตอนต่อไปที่ถ่ายทำไว้ล่วงหน้าเสร็จแล้ว พวกเขาจะพยายามตัดต่อช่วงเวลาที่มีคิมซอนโฮออกไปให้ได้มากที่สุด และในการถ่ายทำครั้งต่อไป ถึงแม้จะไม่มีคิมซอนโฮอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็จะพยายามทำรายการออกมาให้ดีที่สุด คาดว่านี่เป็นแค่ระยะเริ่มต้นของผลกระทบต่อเหตุการณ์ข่าวฉาวของเขาเท่านั้น คิมซอนโฮคงทำใจ และเตรียมรอรับผลที่ตามมาอยู่แล้ว มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกสิ่งได้